สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง Boythemath นะ วันนี้นะครับพี่บอยจะมาตอบนะครับคำถามที่พี่บอยชวนคิดนะครับ ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะนะครับพี่บอยมีการเปิดโหวตใช่ไหมครับคำตอบของอะไรฮะข้อสอบจริงสนาม LPMC ปี 2567 นะครับระดับชั้นป.4 เนาะข้อนี้นะครับพี่บอยนะอยากจะมาสอบถามนะ มาตอบผลโหวตนะครับ มาดูผลโหวตกันนะว่าเด็กๆส่วนใหญ่ตอบข้อไหนกันนะฮะ เด็กๆเราดูคำถามข้อนี้สิเขาบอกว่า บ้านมีสุขนะครับ มีคนเป็นพ่อ3คน เป็นแม่3คน เป็นพี่2คน เป็นน้อง2คน ถามว่าบ้านนี้มีคนอย่างน้อยกี่คนนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าไม่มีการแต่งงานในเครือญาติเดียวกัน นะครับ เด็กๆลองดูผลโหวต ลองดูผลโหวตนะครับ มี ตอบ8คนนะครับ8คนก็มีใช่ไหมครับ9คนก็มี10คนก็มีแล้วก็11คนก็มีเนาะปกติ ถ้าส่วนใหญ่พี่ปอบอกงี้ใครอ่านมา ข้อสอบสไตล์ป.4 ไม่ได้อยากคิดมากใช่ไหมครับระดับประถมก็พ่อ3แม่3พี่2น้อง2ก็ต้องตอบเท่าไหร่ครับ มันก็ต้องตอบ10คนอยู่แล้วใช่ไหมครับตอบ10คนอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าใครตอบ10คนก็ทำไมครับผิด ข้อนี้นะครับ0คะแนนนะครับเพราะนั้นพี่บอยจะมาเฉลยวิธีคิดกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ นะก่อนอื่นนะก่อนที่จะมาดูเฉลยนะช่วงนี้พี่บอยมีขายหนังสือนะครับเล่มใหม่ที่พี่บอยเขียนเองนะครับติวเข้ม math นะครับรวมในโจทย์ข้อสอบเข้าห้องกิฟเต็ดแล้วก็โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะครับมีสรุปเนื้อหาครบถ้วนระดับชั้นประถมศึกษานะครับร่วมกับข้อสอบนะครับอีก320ข้อแล้วก็คลิปเฉลยอีก80ข้อนะครับซึ่งไม่มีในช่อง YouTube นี้ใครสนใจนะครับพี่บอยทิ้งลิงก์สั่งซื้อด้านล่างและตัวหนังสือนะครับวางขายทางช่องทางออนไลน์นะแล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับ โอเค วิธีคิดนะครับพี่บอยบอกงี้ เด็กๆต้องจินตนาการให้ได้ก่อนนะว่าคำนี้ เนี่ยคำว่าพ่อเนี่ย พ่อ3คนเนี่ยนะครับกับแม่3คนเนี่ยเด็กๆต้องแยกให้ออกนะ เพราะอะไรครับเพราะถ้าเด็กๆลองคิดจริงๆนะครับคำว่าพ่อเนี่ยนะครับในบริบทของประเทศไทย คุณตาก็ถือว่าเป็นพ่อไหม ลองคิดตามนะคุณปู่เงี้ยเป็นพ่อไหม ก็ถือว่าเป็นใช่ไหมครับเพราะเขาเป็นพ่อของพ่อ ถูกไหมครับคุณปู่เนี่ยเป็นพ่อของพ่อแต่ถ้าคุณตาก็เป็นพ่อของแม่ เช่นเดียวกันกับคุณย่าคุณย่าก็ต้องเป็นแม่ของพ่อ ถูกไหมครับแล้วก็คุณยายก็ต้องเป็นแม่ นะครับของแม่นั่นเองเนาะ เห็นว่ามันจะสับสนตรงนี้นิดนึงนะเด็กๆต้องระมัดระวังจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้น พี่บอยขอทวนนะครับแผนผังบ้านมีสุขนิดนึง เนาะ บ้านมีสุขเนี่ย ถ้าเด็กๆเขียนแผนผังง่ายๆนะครับนี่ไง พี่บอยก็ต้องมีปู่ พี่บอยก็ต้องมีย่า ถูกไหมพี่บอยก็ต้องมีคุณตาและพี่บอยก็ต้องมีคุณยายครับ ปู่ย่าตายายแบบนี้แล้วกันง่ายๆเลย นะ เสร็จแล้วนะครับ ปู่ พอมีลูกนะครับ มีลูกเนาะพี่บอยก็ให้ลูกเป็นคุณพ่อแล้วกัน ถูกไหมฮะคุณพ่อเนาะ เพราะเขาเป็นปู่ย่าไงลูกชายก็ต้องเป็นอะไรลูกออกมาก็ต้องเป็นคุณพ่อนะครับส่วนตากับยายนะครับลูกออกมาก็ต้องเป็นแม่นะ นี่แบบนี้ครับ เอางี้ก่อนพี่บอยเขียนแค่เนี้ยเด็กๆเห็นอะไรไหม ถ้าพี่บอยลองกลับไปเทียบกับที่เขาบอกว่ามีพ่อ3คนนะ พ่อ3คนครบไหม นี่ไงคุณปู่ก็ถือว่าเป็นพ่อ แต่เป็นพ่อของพ่อ คุณตาก็ถือว่าเป็นพ่อเพราะเป็นพ่อของแม่ แล้วก็มีคุณพ่อด้วยครบไหมครับ ฮะครบเฉยใช่ไหมครับครบแล้วนะพ่อ3คนนี่พ่อ3คน เสร็จแล้วเดี๋ยวดูต่อนี่ไงพี่บอยอยากจะหาว่าแม่ครบไหม3คน นี่ครับ คุณย่าก็เป็นแม่ของพ่อใช่ไหม คุณยายก็เป็นแม่ของแม่ แล้วก็มีคุณแม่อีกทีครบยัง ครบแล้วนี่ไงครับ นี่แบบง่ายๆเลย ตามทันนะครับ เสร็จแล้วพ่อกับแม่เนี่ยนะแต่งงานกันนะครับแล้วก็มีลูกเนาะ มีลูก ตรงลูกเนี่ยเด็กๆจะต้องดูความสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับ คือโจทย์คือจริงๆเรามีลูก คือโจทย์เขาเนี่ยเรามีลูกได้เรื่อยๆใช่ไหมครับแต่เขาต้องการข้อสอบเขาต้องการแค่อย่างน้อยไง คนมีอย่างน้อยกี่คน มันยากตรงนี้แหละครับมันยากส่วนใหญ่บางคนก็จะคิดมาถึงบรรทัดนี้ได้เนาะ แต่เด็กๆบางคนก็จะงงว่าแล้วต้องมีลูกกี่คนล่ะ ถึงจะเข้าเกณฑ์ขั้นต่ำอย่างน้อยอะฮะ อันนี้พี่บอยลองวาดคร่าวๆก่อน นะครับ พี่บอยจะวาดลูก3คน เนี่ยพี่บอยจะวาดลูก3คนครับ เด็กๆลองดูนะ เนี่ยเด็กๆเห็นอะไรไหมถ้าพี่บอยมีลูก3คน นะครับรูป จากแผนผังนี้นะมีลูก3คน เด็กๆคิดว่ามันผ่านเงื่อนไขนี้ไหม เขาบอกว่าต้องการอะไรครับต้องการพี่กี่คนครับ เป็นพี่2คน ถ้าเกิดพี่บอยให้คนเนี้ย นะครับ ให้คนโตแล้วกันนะ โตสุดเลย อายุ12 ปีแล้วกัน คนโตนะครับพี่บอยให้มีอายุ12ปี ส่วนคนกลางนี่นะ พี่บอยให้มีอายุ10 ปีแล้วกัน ส่วนนะครับ คนเล็กสุดเลยนะครับพี่บอยให้มีอายุ5ปีแล้วกัน5ปี มี12ปี10ปีแล้วก็5ปีนะครับ เขาบอกว่าเป็นพี่2คนมีโอกาสไหมที่จะผ่านเงื่อนไขนี้ มีป่ะ มีถ้าเกิด นะครับเราเปรียบเทียบกับลูกคน ที่เล็กที่สุดอะนะครับลูกคนเล็กสุดอะก็คือ5ปีใช่ไหมครับลูกคนที่3อะก็จะต้องมองว่าเขามีพี่กี่คน เขาต้องมองว่าเขามีพี่2คนไงก็คือพี่ที่อายุ10ปีกับพี่ที่อายุ12ปีอะครับ เพราะฉะนั้น พี่2คนมีโอกาสเป็นไปได้ เห็นนะพี่2คนมีโอกาสเป็นไปได้ คำถามถัดไปแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะหาน้อง2คนล่ะ อยากจะหาน้อง2คนเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดพี่บอยมองในมุมที่เป็นลูกคนที่1ก็คือพี่คนโตอ่ะที่อายุ12ปีอ่ะ คนโตอายุ12ปีแสดงเขาก็ต้องมองอะไรครับ มองว่าเขามีน้อง2คนก็คือน้องคนที่อายุ10ปีกับน้องที่มีอายุ5ปีไง แสดงว่าเงื่อนไขนี้เป็นไปได้ป่ะ เป็นไปได้ เห็นไหมครับนะมองในมุมคนโตก็ต้องมีน้อง2คนก็คือ10ปีกับ5ปีนะครับมองในลูกคนเล็กนะครับก็มองว่าเขามีพี่2คนก็คือพี่ที่อายุ10ปีกับ12ปีนั่นเอง เห็นป่ะพี่บอยผ่านเงื่อนไขหมดเลย นะครับผ่านเงื่อนไขหมดเลย เด็กๆลองนับดูสิสรุปแล้วนะครับบ้านมีสุขต้องมีสมาชิกกันกี่คนครับ9คน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับ คำตอบข้อนี้นะครับตอบ9คนนะเด็กๆเห็นไหม ต้องลองไปฝึกฝนกันดูนะครับพี่บอยตอบข้อนี้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ นะข้อสอบจริง LPMC ปี 2567 นะครับระดับชั้นป.4 เห็นไหมครับสร้างความสับสนได้นะครับข้อใดคนไหนไม่แม่นตอบ10คนผิดเลยนะครับเดี๋ยวนะครับพี่บอยมีเวลานะก็จะหามาแชร์นะครับเรื่อยๆเนาะมาตอบผลโหวตประจำสัปดาห์กันกับซีรีส์ที่เป็นคำถามชวนคิดนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Boythemath นะครับแล้วก็ไม่พลาด กับเทคนิคเด็ดๆนะครับเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ประจำสัปดาห์เนาะวันนี้พี่บอยไปก่อนนะเด็กๆสวัสดีครับ